はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso two New Genesis ครับและในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาไปลงตัว Quest Cannonball อันที่ สอง กันนะครับ ก็คือจะเป็นตัว Quest Cannonball Strike ซึ่งก็จะเป็น quest ที่มีความคล้ายกับตัว Cannonball Lumber กันเลยนะครับอ่ะซึ่งสำหรับจุดเข้าตัว Quest Cannonball Strike นะครับ จะอยู่ที่ตรงบริเวณอาทิศใต้ของควริสุแล้วก็จะอยู่ตรงนี้กันเลยนะครับ คือเราสามารถมาได้จาก สอง ทางเลยนะ ก็คือจะมาจากเสาลิเคอร์ดีไว้ตรงกลางของทางทิศใต้ก็ได้ หรือว่าจะมาจากทางอาริวเคอร์ดีไว้ที่อยู่ตรงบริเวณหุบเขาเรโยโกรก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็วิ่งตามข้างล่างมาเรื่อยๆ แล้วก็จะมาเจอกับจุดที่เป็นทางเข้าของตัว quest อันนี้นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูรายละเอียดของตัว quest นี้กัน ซึ่งสำหรับตัว quest Cannonball Strike นะครับ ก็จะเป็น quest ที่อามันจะเหมือนกับเอาเงื่อนไขของอันเก่าของตัว Cannonball Lumber เนี่ยมาอยู่ที่ตัว quest อันนี้แทนนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็น quest ที่เราสามารถไล่สูงสุดทั้งหมด สี่ คนด้วยกัน แล้วก็จะมี monster เนี่ยเป็นเลเวลหกสิบ กันเลยนะครับ แล้วก็เงื่อนไขการเข้าก็คือจะต้องดูที่เรื่องเกี่ยวกับตัวแต้ม Battle Power แล้วก็ต้องอยู่ที่อา region ก็คือเป็นบริเวณเขตหิมะเท่านั้นที่สามารถทำการเข้าตัว quest นี้ได้ แล้วก็สำหรับ Battle Power นะครับ ก็คือต้องการแต้ม สองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ขึ้นไป แล้วก็ต้องมี main class เป็นเลเวลหกสิบ เป็นต้นไปด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งตัว quest นี้เนี่ยเป็น quest ที่เราต้องทำการกำจัด monster ตามทางไปเรื่อยๆ แล้วก็สำหรับเงื่อนไขการล้มเหลวของ quest นี้จะไม่มีเลยนะครับ คือ quest นี้เนี่ยมันเป็น quest ที่มันจะไม่มีการล้มเหลวนะ แล้วก็ทุกครั้งที่เรามีการอาสิ้นสภาพก็คือมีการตายไป ก็จะมีการฟื้นคืนชีพให้โดยอัตโนมัติกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือตัว quest นี้มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการใส่ challenge เข้าไปด้วยนะครับ คือถ้าหากว่าเป็นตัว quest เก่าก็คือตัว Cannonball Lumber เนี่ย มันจะไม่มีการใส่ challenge นะ แต่สำหรับตัว quest นี้จะมีการใส่ challenge เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งการปลดล็อกเนี่ยก็คือต้องมีการเล่นผ่านไปอย่างน้อยๆหนึ่งรอบก่อนถึงจะมีการปลดล็อกส่วนที่เป็นการใส่ challenge ตรงนี้เข้ามานะครับ ซึ่ง challenge ตรงนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัว quest พีระมิดที่เป็นอ่า Geometric Labyrinth เลยนะ แต่ว่ามันจะมี challenge ที่น้อยกว่ากันเยอะเลยนะครับ ซึ่ง challenge เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ สาม อย่างตามนี้นะครับ อย่างแรกก็คือจะเป็นเรียกกับ challenge ที่เป็นการเพิ่มพลังโจมตีของตัว monster นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันที่ สอง ก็คือจะเป็นอ่า challenge ที่จะเป็นการกดใช้งานตัว Restart Sign ก็คือจะเป็นตัวยาฟื้นเลือดของเราเนี่ย มันก็จะมีการใช้งานแบบเป็นครั้งละ สอง ชิ้นครั้งละ สาม ครั้งละ สี่ ครั้งละ ห้า ครั้งละ หก นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง challenge เนี่ย ก็คือจะเป็น challenge ที่จะลดเรื่องเกี่ยวกับ limit ในการเก็บทั้ง Restart Sign แล้วก็ Reversal Sign นะครับ ก็คือจะเป็นตัวอาดอกไม้อาฟื้นเลือดกับดอกไม้ชุบนั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีการลดลงไป หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันมีอยู่แค่นี้เลยนะ เรื่องเกี่ยวกับการเพิ่ม เอช พี ของตัว monster หรือว่าจะเป็น challenge random อันอื่นเนี่ยมันจะไม่มีในตัว quest อันนี้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใส่ challenge เลย ก็จะสามารถได้รับตัว rank S เหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็น rank ที่จะรับของรางวัลสูงสุดของตัว quest นี้ แต่ว่าการที่เราได้รับตัว challenge เพิ่มเติมเนี่ยมันจะเป็นการ boost คะแนนเข้าไปอีกนั่นเองนะครับ อย่างเช่นถ้าหากว่า ใส่ challenge แบบเต็มที่ไปเลยก็คือพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็น สี่ เท่า มีการใส่ให้ตัวเลสาทรายใช้งานอาจากเดิมครั้งละหนึ่งเนี่ยกลายเป็นครั้งละหกแล้วก็มีการลด limit ในการถือเนี่ยลงไป สี่ นะครับ ก็จะได้ตัวสกอร์เนี่ยเต็มที่ก็คือ สองร้อยสี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ซึ่งถามถามว่าแต้มที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเอาไปทำอะไร ซึ่งหลักๆก็คือจะทำให้เราได้ได้ rank S ที่ง่ายขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะมีการได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวฉายากันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวก็เดินมาดูตัวฉายาก่อนนะ มาดูที่หน้าเมนู Personal ฉายา แล้วก็มาดูที่ตรงหัวข้อ quest ซึ่งเป็นหัวข้ออันที่สี่นะครับ แล้วก็มาดูที่หัวข้อล่างสุดเลยก็คือจะเป็นเงื่อนไขอันนี้นะครับ ที่จะให้เราทำการเล่นตัว quest นี้แหละก็คือตัว Cannonball Strike แล้วก็ทำการผ่านเก็บแต้มนะครับ ให้ได้ทั้งหมด ห้าแสน แต้ม ซึ่งได้เป็นการค่อยๆเก็บรวมกันไปเรื่อยๆนะ ซึ่งถ้าหากว่ากว่าทำถึง ห้าแสน แบบไม่ต้องใช้ challenge เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เสียเวลามาก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกับเป็นการตัวช่วยที่ทำให้เรารับตัวฉายาเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งของเราก็คือจะเป็นฉายาที่เป็นแฮตทริกแล้วก็จะมีเรื่องของตัวแต้ม Star Gem อีก ห้า เอส จี กันด้วยนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูรายละเอียดของตัว quest นี้กันดีกว่านะครับ ซึ่งตัว quest Cannonball Strike นั้นก็จะมีหลักการเหมือนกับตัว quest Cannonball Lumber เลยนะครับ ก็คือทำการกำจัด monster ภายใน quest นี้ ก็จะมีการ drop ในเรื่องของตัวลูกบอลสีเหลืองออกมา แล้วเราก็นำลูกบอลอันนี้เนี่ยไปทำการโจมตีเป้าหมายที่เป็น target ของตัว quest นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับจำนวนของ target เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละ wave แล้วก็รวมไปถึงจำนวนสมาชิกในปาร์ตี้กันด้วยนะครับ คือถ้าหากว่าลงกันหลายคนเนี่ยก็จะมีจำนวนของเป้าหมายที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็เรื่องของตัวลูกบอลก็ถ้าหากทำการกำจัด monster ที่เป็นตัวเล็กๆเนี่ยก็จะได้มาตัวละหนึ่งลูก ถ้าหากเป็นตัวขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาก็จะแบบเป็นสองลูกบ้างสี่ลูกบ้างก็ขึ้นอยู่กับ monster แต่ละตัวกันไปนั่นเองนะครับ แล้วก็การกำจัดตัวเป้าหมายที่ว่านี้เนี่ยมันก็จะมีการนับในเรื่องของตัวเวลาในแต่ละ wave กันด้วยนะครับ ก็คือจะมี wave ละสามนาทีทั้งหมดสาม wave ด้วยกันนะครับ แล้วถ้าเวลาหมดลงปุ๊บมันจะเป็นการตัดจบ quest ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับเป้าหมายกับเวลาที่เราอยู่กันให้ดีๆนะครับ แล้วก็เรื่องถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องของตัวแผนที่ ซึ่งสำหรับตัว quest Cannonball Strike นะครับ จะมีแผนที่แค่แบบเดียวเท่านั้นนะ คือมันจะไม่เหมือนกับตัว quest Cannonball Lumber นะครับ คือถ้าหากว่าเป็นตัว quest Lumber มันจะมีการสุ่ม map กันไปเรื่อยๆในแต่ละครั้งที่เรามีการเล่น แต่ว่าสำหรับตัว quest นี้มันจะมีอยู่แค่แบบเดียวเท่านั้นนะครับ ก็เป็นข้อเสียอันนึงของตัว quest นี้ที่อาจจะเบื่อได้ง่ายกว่าตัว quest Cannonball Lumber นะครับ แล้วก็ตัว map เนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นอยู่เล็กน้อยตรงที่มันจะมีบางจุดที่แบบมันจะเป็นทางลัดที่ให้เราเข้าไปนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยถ้าหากใครที่เล่นคนเดียวเนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าไปเลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่ถ้าหากมีการเล่นหลายคนมันจะมีเป้าหมายให้เรามาทำลายข้างในตรงนี้กันด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ไหนๆก็พูดถึงการเล่นหลายคนละ อีกหนึ่งสิ่งที่มีความแตกต่างกันระหว่างการเล่นคนเดียวกับเล่นหลายคนนะครับ นั่นก็คือมันจะมีการ spawn เรื่องกับตัวบอสระดับ Gigantic ที่จะเป็นเลเวลถึง แปดสิบ กันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นบอสที่ไม่ได้ออกแบบมาให้เราทำการกำจัดนะ แต่เหมือนกับมาก่อกวนเราซะมากกว่า ก็ให้เรา กำจัด monster ตัวอื่นแล้วก็รีบทำลายเป้าหมายเนี่ยแล้วก็เดินทางไปต่อกันได้เลยนะครับแล้วก็จะให้เราเดินตามทางขึ้นข้างบนวนกันไปเรื่อยๆแล้วก็สุดทางเนี่ยก็คือจะเป็นห้องที่มันจะมีตัวแท่นสีเขียวที่จะเป็นแท่นที่จะฟื้นเลือดให้กับตัว monster ได้แล้วก็ถ้าหากเราสามารถทำลายทิ้งได้ปุ๊บมันก็จะมีการสร้างความเสียหายกับ monster ตรงบริเวณโดยรอบกันด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ rank แล้วก็ของรางวัลในตัว quest นี้นะครับซึ่งการจัดอันดับจัด rank ของ quest นี้จะดูกันที่คะแนนดูที่แต้มเป็นหลักเลยนะก็คือถ้าหากมีคะแนนมากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ แต้มจะได้เป็น rank B ถ้าหากมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แต้มจะได้เป็น rank A แล้วก็ถ้าหากมากกว่า สองพันสองร้อยสี่สิบ คะแนนบวกกับว่าสามารถไปยัง wave ที่ สาม ได้ก็จะได้เป็น rank S นั่นเองนะครับคือการได้รับ rank S ของตัว quest นี้เนี่ยมันจะมี สอง เงื่อนไขนะก็คือจะเป็นเรื่องของตัวแต้มแล้วก็ wave ที่เราไปถึงด้วยก็คือจะเป็น wave สุดท้ายของตัว quest นี้ที่เป็น wave ที่ สาม นะครับคือสมมติว่าถ้าหากเราไปถึงแค่ wave ที่ สอง แล้วก็คะแนนเนี่ยมากกว่า สองพันสองร้อยสี่สิบ คะแนนเราก็ยังได้รับแค่ rank A เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเรายังไปไม่ถึง wave ที่ สาม นะแล้วก็ในทางตรงกันข้ามเนี่ยถ้าหากเราสามารถไปยัง wave ที่ สาม ได้แล้วก็คะแนนเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเมื่อกี้นี้แต่ว่าตรงตามเงื่อนไขของ rank S เนี่ยเราก็ยังสามารถได้รับ rank S กันได้อยู่นะครับซึ่งนี่จะเป็นวิธีการอาจัดในเรื่องของ rank ของตัว quest นี้ส่วนเรื่องของตัวของรางวัลนะครับก็จะมีตามนี้เลยก็คือหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว N Class เอ็กซ์ คิว นะครับซึ่งก็คือไอเทมที่เราสามารถใช้ในการทำตัว Add-on Skill กันได้ซึ่งนี้ก็เคยมีการทำคลิปสอนกันไปแล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราจบแบบเป็น rank A จะมีการได้รับแบบสุ่มๆมารอบละ สาม ก้อน แล้วก็ถ้าเป็น rank S ก็จะได้มารอบละ หก ก้อนกันเลยนะครับก็เป็นอาจำนวนที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะซึ่งจะมีการได้รับแบบสุ่มๆกันมานะครับแล้วก็ถัดมา ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องกับตัว Fragment นะครับก็คือจะมี Fragment A B C มีการ drop เหมือนกันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว Arm Refiner จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว Lord Augment Chuperu นะครับซึ่งก็จะเป็น Lord Augment ที่เหมือนกับในของตัว Quest Cannonball Lumber เลยนะก็คือจะมีการแบ่งเป็น สาม แบบแบบละ สาม สาย ก็คือจะเป็นแบบแรกก็คือมีการเพิ่ม เอช พี สิบห้า เอช พี แล้วก็พลังโจมตี สองเปอร์เซ็นต์ นะครับถัดมาก็คือจะเป็นการเพิ่ม เอ พี ห้า พี พี พลังโจมตี สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีอย่างเดียวเนี่ย สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นตัว Lord Augment Deco Standard ซึ่งก็จะมีการ drop ทั้งแบบเป็นขั้นที่ หนึ่ง ขั้นที่ สอง แล้วก็ขั้นที่ สาม กันด้วยนะครับ ซึ่งนี้ก็สามารถมาฝากจากตัว quest นี้กันได้ แล้วก็ไฮไลท์หลักของตัว quest นี้เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องกับตัวอ่า accessory แล้วก็ท่า motion นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นหนึ่งในตัวอย่างนะ ก็คือมันจะมีเรื่องของ accessory ที่เป็นของตัวบอสเพดาสุเวล่านั่นเองนะครับ ก็คือจะมีตัวคริสตัลที่ลอยอยู่ข้างหลัง จะมีส่วนปีก จะมีส่วนแขนซ้าย แขนขวา แล้วก็จะมีท่า motion ที่จะเป็นท่ากินไอศครีมอันที่ สาม แล้วก็จะมีท่าสเก็ตแบบ B กันด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันคือไอเทมที่มีการ drop จากในตัว quest นี้ แล้วก็ยังสามารถทำการซื้อขายกับผู้เล่นคนอื่นกันได้ด้วยนะครับโอเคครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดของตัว Quest Cannonball Strike ที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ ก็เป็น quest ที่เราสามารถมาฟาร์มเรื่องเกี่ยวกับ N Class เอ็กซ์ คิว แล้วก็เรื่องกับอเมนต่างๆกันได้ แล้วก็ถ้าโชคดีเนี่ยก็จะเป็นการได้รับทั้งเรื่องเกี่ยวกับ accessory แล้วก็เรื่องของตัวท่า motion กันด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องเกี่ยวกับตัว side task หรือก็คืองานเสริมกันด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นงานเสริมของ เอ็น พี ซี ที่จะอยู่ในเมืองของควาริสุเขตหิมะแห่งนี้นั่นเองนะครับ ก็คือจะอยู่ตรงที่บริเวณด้านหน้าของตัวเรียวเคอร์ดีไวของตัวเมืองกันเลยนะ ก็คือจะเป็น เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่าอาร์ตี้นั่นเองนะครับ มันก็คือจะเป็นงานตัวนี้ ซึ่งจะเป็นงานที่ขอแค่เราเข้าไปในตัว quest Cannonball Strike เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับ ส่วนของรางวัลก็คือจะเป็นเงิน หนึ่งพัน เอเมเซนต้า สามแสน อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ยังมี Icing Off อีก ห้าสิบ อันกันด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นงานที่เราสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ก็อย่าลืมไปรับในเรื่องของงานของ เอ็น พี ซี คนนี้มากันด้วยกันแล้วกันนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นรายละเอียดของตัว quest ที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยมีการอัปเดตพื้นที่ใหม่เข้ามา มีการอัปเดตเรื่องกับเงื่อนไขใหม่เนี่ย เดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปกันแบบนี้กันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน